โอเคนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูกันในเรื่องของ Integral จำกัดเขตกันนะครับนะ ก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง Integral ไม่จำกัดเขตนะครับ แล้วก็สูตรเนาะที่น้องต้องไปจำเองนะครับ พี่ไม่ได้สอนจำเนาะ พี่จะอธิบายแบบ fast track นะครับ ขออนุญาตย้ำคำนี้เหมือนเดิมนะครับ fast track ทบทวนนะครับ ดูเอาไว้ทบทวนเฉยๆนะครับ ว่าเฮ้ย เราครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดนี้แล้วหรือยัง นะครับ ถ้าเราครอบคลุมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะ มาลองดูกันนะครับ Integral จำกัดเขตเนี่ยก็คือมันจะมันจะมี เหมือนมีบาวบอกนะว่าเฮ้ยเราจะ integrate พื้นที่เราเนี่ยนะครับตั้งแต่ ตัวแปรไหนจนถึงตัวแปรไหนนะครับ เช่นถ้าสมมติเราเทียบ x เนาะนะครับ เรา integrate เทียบ x เนี่ยมันก็จะหมายความว่าเฮ้ยเราจะ integrate ตั้งแต่ x เนี่ยเริ่มต้นที่ a ไปจนถึง x เริ่มต้นที่ b โอเคไหมครับ x เริ่มต้นที่ a ไปจนถึง x เนี่ยเริ่มต้นที่ b เอ้ยไปไปจนถึง x เนี่ยสิ้นสุดที่ b เออพี่พี่พี่เริ่มเมาแล้วนะครับ a เนี่ยคือลิมิตด้านล่างนะครับ b ก็คือลิมิตบนของการ integrate นั่นเองนะครับ ในทางทฤษฎีเนี่ยนะครับ คือจริงๆอ่ะมันมันคือเวลาที่แบบเรา เรา integrate พื้นที่เนี่ย มันเปรียบเสมือนว่าเรามีซอยพื้นที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมอะเล็กๆเล็กๆเล็กๆเรียงกันไปอะนะครับ ซึ่ง ไม่ได้เตรียมเนื้อหาเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะเรียกว่าเป็นผลบวกรีมันนะครับ ก็คือเราจะซอยพื้นที่ให้มันแบบเล็กมากๆอ่ะจนเปรียบเสมือนเส้นตรงเส้นหนึ่งอ่ะตอนที่เราลากขึ้นไปนะครับ ก็เชื่อว่าในคาบเรียนหรือว่าใน textbook น่าจะมีนะครับเนาะมันก็คือผลบวกรีมัน แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ไม่ออกข้อสอบ เนาะไม่ออกข้อสอบนะครับย้ำและกันว่าในปีพี่นะครับไม่ออกข้อสอบ ปีน้องไม่รู้นะครับ ต้องลองเรียนดูนะครับ โอเคไหมครับ อ่ะลองดูครับ อันนี้ก็ เอฟ ที ซี นะครับ เป็นทฤษฎีบทมูลฐานนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้าง สำคัญอยู่นะครับ ตรงที่ว่าจริงๆเนี่ยบทนี้เป็นเป็นหัวใจสำคัญที่ เราจะหาปฏิยานุพันธ์นะครับ พื้นที่ใต้กราฟโดยที่ไม่ต้องใช้ผลบวกรีมัน ถ้าน้องไปดูสูตรของผลบวกรีมันเนี่ยมันจะเป็นซิกมาเนาะ ใช่ไหมแบบแบบมันจะเอาพื้นที่สี่เหลี่ยม ผืนผ้าที่มันฟิตกับตัวกราฟเนี่ยเอามาบวกเรียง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 กัน นะครับ ซึ่งมันก็จะต้องใช้ซิกมาในการคิดนะครับ มันอาจจะดูยากหน่อยนะครับ เราก็เลยมีสูตรให้ นะครับว่าอ่ะโอเค ต่อไปนี้นะ ถ้าสมมุติคุณอยากจะหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับ แบบที่กราฟเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันเนาะ เชื่อว่าม.ปลายน้องๆก็น่าจะเคยเรียนมาแล้วนะครับ นั่นก็คือเราก็จะต้องทำการ หาพื้นที่ใต้กราฟนะครับ แต่ว่าพื้นที่ใต้กราฟนี้เนี่ยเราอยากจะรู้แค่ช่วง A ถึง B นะนะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการรู้แค่ช่วง A ถึง B เนี่ย เราก็จะต้องใช้ integral จำกัดเขตครับ นะเพื่อที่ว่าเราจะได้หาพื้นที่เนี่ยมาลบกันนะครับอ่าก็คืออ่า ฟังก์ชันตั้งแต่ B นะครับอ่ะฟังก์ชันตั้งแต่ แรกสุดเนี่ยไปจนถึง B ลบด้วยแรกสุดจนถึง A เก็ตไหมครับ ลบด้วยแรกสุดจนถึง A มันก็จะได้พื้นที่ระหว่าง A กับ B ออกมานะครับ ก็น้องๆก็น่าจะเคยเรียนตอนม.ปลายมาแล้วนะครับ น่าจะไม่ต้องพูดเยอะ โอเคปะ นะครับ ซึ่งเวลาเราเขียนเนี่ยครับ ถ้าน้องสังเกตเนาะเป็น integral แบบไม่จำกัดเขตเนี่ย เราจะเขียนเป็นถั่วงอกเลยใช่ไหม เราจะไม่มีเลขเนาะ นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น integral จำกัดเขตเนี่ย เราจะมีตัวเลขนะครับ หรือตัวแปรที่เราจะเขียนอยู่ข้างล่างกับด้านบนของเครื่องหมายถั่วงอก นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเขียนแบบเนี้ย เวลาที่น้องอ่านเนี่ย น้องจะต้องอ่านจากล่างขึ้นบนนะครับ หมายความว่าเราจะต้องอ่านว่าจาก A ไป B เนาะ จาก A ไป B เก็ตไหมครับ เก็ตนะ โอเคนะครับ แต่ว่าตอนที่เราเนี่ยจับฟังก์ชันมาลบกันเนี่ย เราจะต้องจับเอา b เนี่ยมาลบ a นะครับ b ลบ a นะครับ เนี่ย fb ลบ fa คำถามคือ เฮ้ย แล้วค่าคงที่หายไปไหน อ่า นะครับ ข้ออื่นเนาะ ถ้าเป็นแบบไม่จำกัดเขตเนี่ย เราจะต้องมีการบวกค่าคงที่ด้วยใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันจำกัดเขตเนี่ย แน่นอนครับว่าฟังก์ชันเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันเดียวกันนะครับ ดังนั้น c เนี่ยสามารถตัดกันได้ครับ คือในเมื่อเนี่ย fb ลบ fa แล้วเนี่ยนะครับ มันจะตัดกันได้ครับ มันก็จะไม่ต้องมีบวก c ครับ โอเคป่ะนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันเดียวกันเนาะ แค่เราหาพื้นที่ในฟังก์ชันนั้นๆเฉยๆนะครับ ว่าพื้นที่จะมีค่าเท่าไหร่ โอเคป่ะ นะครับ ซึ่งสมบัติต่างๆของ integral นะครับเลขนี้อย่าไปสนใจนะครับ พี่รันเลขผิดนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปแก้ให้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หลายๆคนอาจจะสอบถามเรื่องเรื่องเรื่องชีตเรียนนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าชีตเสร็จแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่ description ถ้ายังไม่เสร็จแสดงว่ายังไม่มานะครับนะ ถ้าชีตเรียนเนี่ยยังไม่เสร็จแสดงว่ายังไม่มานะครับ โอเคไหม ก็จงรอต่อไปนะครับ การทักเข้ามาอาจจะไม่ช่วยให้มันเสร็จนะครับ <laughs> เนาะโอเคนะครับ อ่ะ ก็ หนึ่งเลยครับ ถ้ามันจำกัดเขตจาก A ถึง A เหมือนว่าสมมุติว่าน้องมีกราฟอยู่ คือเราทำทำเพื่ออะไรใช่ไหม นะครับ มันเป็นข้อสอบนะ เออ สมมติ A อยู่ตรงนี้ใช่ไหม น้องบอกว่า เฮ้ย อ่ะ เช่นกราฟเราลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ หาพื้นที่ให้หน่อย เนี่ย หาพื้นที่ ใต้กราฟนี้หน่อยนะครับ จาก A ถึง A หาทำเพื่ออะไร จาก A ถึง A ที่ x เป็น A จนถึง x เป็น A ก็ตัวเดิม ก็เส้นเดิม ก็ไงครับ ก็คือจุดเดิมปะนะครับ ดังนั้นมันก็ไม่มีพื้นที่ดิ ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเหมือนแบบเราต้องการหาจาก A ไป A หาทำไม ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีพื้นที่ครับ ก็ตอบศูนย์ไปจบ โอเคปะจาก A ไป B อ่ะ ถ้าจาก A ไป B ก็ต้องเท่ากับลบจาก B ไป A ครับ เพราะว่าพื้นที่ B เนี่ยมันมากกว่าถูกไหม คือถ้าสมมติว่าเราพูดเป็นแบบนี้ แน่นอนครับว่าพื้นที่ณ B อันเนี้ย B ถูกไหมนะครับ มันมากกว่า A อยู่แล้วเนาะ เออ มันมากกว่า A ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า เฮ้ย A ไป B เนี่ย อ่า มันก็ต้องเท่ากับลบของ A อ่า ลบของ B ไป A เอ้ย A ไป B ต้องเท่ากับลบของ B ไป A เนาะ โอเคป่ะ นะครับ ส่วนต่อมาค่าคงที่ดึงออกมานอก integral จำกัดเขตได้ครับ ส่วนต่อมานะนะครับก็คือบวกลบครับ บวกลบน้องสามารถแยกก้อนได้ครับ เนาะ บวกลบเนี่ยเราสามารถแยกก้อนได้นะครับ เช่นเอ่อ integral จำกัดเขตจาก a ไป b ของฟังก์ชัน fx บวกด้วย gx เทียบตัวเดียวกันเนาะ ก็คือ dx เราสามารถแยกแยกออกมาเป็นก้อนได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปก็คืออันนี้ครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้จำนะครับ แต่มันสำคัญจริงๆนะครับ การ integral สามารถแยกช่วงในลักษณะของช่วงที่เราเขียนในเครื่องหมาย integrate ได้นะครับ เช่น สมมุติว่าพี่บอกว่า เฮ้ย เราอยากจะ integral จาก A ไป C เนี่ย เราอาจจะจาก A ไป B ก่อน แล้วก็หยุดพัก แล้วก็หยุดพัก แล้วก็ค่อยจาก B ไป C เนี่ย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะครับ สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โอเคไหมครับ อ่ะ ดังนั้นครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ข้อสอบก็อาจจะออกบ้างนะครับ ในปีพี่เนี่ย พี่จำได้ข้อสอบน่าจะออกอยู่นะครับ ว่า เฮ้ย เออ เราสามารถที่จะแบบอะไรแยกก้อนกันได้ไหมแบบนี้นะครับ ก็แน่นอนครับว่าน้องจะต้องแม่นในส่วนที่เป็นพื้นฐานมากๆเลยนะครับ โอเคป่ะ อ่ะ ก็จบแล้วนะครับ ในส่วนของ integral จำกัดเขตนะครับ เออ พี่ลืมใส่เรื่องนี้เข้ามาว่ะนะครับ แต่ว่าคิดว่ามันก็ไม่น่าจะสำคัญมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราคืออะไร เราคืออะไร เราคือ fast track <laughs> นะครับ <laughs> โอเคนะครับ โอเคนะ มาดูตัวอย่างโจทย์กันนะครับ โจทย์เรื่อง integral จำกัดเขตนะครับ จงหาค่าของอันนี้ครับ ก็ถ้าจำกัดเขตใช่ไหมหนึ่งเลยเนาะ เราก็ต้องหา integrate ก่อนครับ พอเราหา integrate แล้วเนี่ย มันจะได้ออกมาเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ x ใช่ไหมครับ พอเราได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ x แล้วเนี่ย แน่นอนครับ เราต้องใช้ทฤษฎีบทมูลฐานของแคลคูลัสเนาะ ก็คือ เอฟ บี ลบ เอฟ เอ นะครับ ก็คือว่าค่าค่าที่เราต้องการเนี่ยนะครับ มันก็คือเราจะต้องเอาผลลัพธ์ที่ได้จากการ integrate แล้วเนี่ย ของสองเนี่ยลบด้วยผลลัพธ์ที่ได้จากการ integrate ของหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าพูดกลับกันเนี่ยก็คือเอาฟังก์ชันดั้งเดิมที่ได้มาจากสอง เอ้ย เอาฟังก์ชันดั้งเดิมที่ได้มาจากการ integrate เนี่ยแทนค่าสองเข้าไป แล้วก็ลบด้วยแทนค่าหนึ่งเข้าไปนั่นเองนะครับ เนี่ย เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการ integrate อันนี้ครับ ก็คืออันนี้ครับ แต่ถ้าน้องสังเกตนะครับ เวลาเขียนเนี่ยส่วนมากเขาจะเขียนขีดนะ แล้วก็สองกับหนึ่ง นะครับ ขีดสองกับหนึ่งเนี่ยให้เราทราบว่าเดี๋ยวเราจะต้องแทนค่าสองเข้าไปและหนึ่งเข้าไป นั่นเองนะครับ โอเคป่ะนะครับ นี่เลยนะครับ แทนสองเข้าไปในก้อนแรกนี้นะครับเนี่ยแทนสองเข้าไปก็จะได้ออกมาออกมาเป็นก้อนนี้นะครับ แทนหนึ่งเข้าไปในก้อนนี้ครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นก้อนนี้ แล้วก็จับลบเลขกันครับ ก็จะได้พื้นที่ใต้กราฟสำเร็จออกมาเรียบร้อยนะครับ คิดว่าไม่ยากเลยนะครับ คิดว่าง่ายมากนะครับ ถ้าน้องอยู่วิศวะจุฬาน้องต้องทำได้และเร็วด้วย นะครับ โอเคไหมครับ โอเคนะ นะก็ก็ไปฝึกทำนะครับ ก็ต้องไปฝึกคิดแหละนะครับ อ่ะ โอเคไหมครับ คือที่เห็นพี่สอนเร็วแบบนี้นะพี่ก็น่าจะ assume ว่ามันคือ fast track แหละนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเร่งความเร็วได้ เพราะว่าพี่เชื่อว่าน้องๆ วิศวะจุฬาทุกคนน่าจะฟัง ต้องทันนะ ต้องทันนะครับ ต่อให้พี่สอนเร็วน้องน่าจะต้องฟัง ฟังทันนะครับ โอเค อ่ะ มาลองดูโจทย์กันบ้างครับ โจทย์อันนี้เป็นอินทิกรัลไม่จำกัดเขตนะครับ ก็ ลองดูเองนะครับผม อันนี้เนาะ เวลาเจอลบเนี่ย อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวพี่ คือโจทย์เนี่ยที่พี่เลือกมาเนี่ยนะครับ มันมีหลาย หลายแนวเลยนะครับ ก็น้องๆ น่าจะได้เรียนรู้แนวข้อสอบไปเยอะอยู่นะครับ โอ้พี่ลืมอินทิเกรตตรีโกณนี่หว่านะครับ แต่ก็ ไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวพี่ขออนุญาตติดข้อที่เป็นตรีโกณเอาไว้ก่อนนะ เช่นข้อสี่นี้ใช่ไหมนะครับ อินทิเกรตตรีโกณเนี่ยมันจะต้องมีสูตรที่ คล้ายๆ diff อะนะครับ คือเราน่าจะต้องจำมาก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ อินทิเกรตตรีโกณเดี๋ยวขออนุญาตข้ามก่อนนะครับ ข้อไหนอีกวะ ข้อสิบสี่ใช่ไหมครับ ปึ๊บ โอเค อันนี้ อันนี้สอนไปแล้วเนาะ อินทิเกรตตรีโกณ โอเคครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ มาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันนะครับ ข้อหนึ่งนี้ง่ายมากใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแยกก้อนได้ใช่ไหมครับ มันอยู่ภายใต้เครื่องหมายบวกลบนะครับ แล้วก็เป็นอินทิกรัลใช่ไหม ดังนั้นมัน มัน มันแยกก้อนได้ โอเคไหมครับ ซึ่งถ้ามันแยกก้อนได้เนี่ย มันหมายความว่าอะไรนะครับ ก็เราก็อินทิเกรตเรียงก้อนเลยนะครับเนี่ย ถ้าเราสังเกตเนาะ สิบสอง x กำลังห้าเนี่ย เราก็จะสามารถอินทิเกรตก้อนนี้เนี่ยกลายเป็น สิบสอง คูณด้วย x กำลังหกส่วนหก นะครับ ก็คือเอาเลขชี้กำลังของห้าเนี่ย บวกเพิ่มไปหนึ่ง ใช่ไหมครับพอเราบวกเพิ่มไปหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้เป็น x ยกกำลังหกส่วนด้วยหกนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเหมือนกันครับ หก x ยกกำลังสองเนี่ยเวลาเรา integrate เนี่ยมันก็จะได้เป็น x ยกกำลังสามถูกปะ ส่วนด้วยสามนะครับอ่าแล้วก็คูณด้วยหกที่เป็นสัมประสิทธิ์เข้าไปนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบ นะครับผม ทันไหมทันนะนะครับเอ่อ ข้อนี้เนี่ยเป็น integral แบบไม่จำกัดเขตใช่ไหมถ้ามันเป็นไม่จำกัดเขตเนี่ยแน่นอนครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายน้องจะต้องบวกสี่ นะครับน้องจะต้องบวกสี่โอ้ฝนตกนะครับ น้องจะต้องบวกสี่นั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็น integral แบบ จำกัดเขตน้องไม่ต้องบวกสี่ นะครับโอเคป่ะอ่ะมาลองดูโจทย์ข้อนี้ครับข้อนี้ครับแน่นอนครับว่ามันคูณกันอยู่ครับมันไม่มีสมบัติการคูณกัน นะครับ มันไม่มีสมบัติการคูณกัน จริงๆมี แต่มันคือ integrate by part นะครับซึ่งอยู่ใน อยู่ในไหนไม่แน่ใจว่าอยู่ใน Cal หนึ่งหรือว่า Cal สองนะครับน่าจะ Cal สองมั้งเนาะ integrate by part นะครับบอกเลยว่า อย่าหาทำดีกว่านะครับถ้าน้องเจอข้อสอบนี้ใน mid term แสดงว่า เขาไม่ได้ ไม่ได้อยากให้น้อง integrate by part เลยนะครับเขาต้องการให้น้องคูณกระจายเข้าไป เนาะคูณกระจายเข้าไป นะครับผลคูณเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผลบวกแล้วนะครับอ่าหลักการเนี่ยง่ายๆเลย ถ้าน้องไปเจอสองพจน์คูณกันบอกเลยว่าไม่ใช่ by part ใน mid term นะครับแต่ถ้า mid term อาจารย์น้องสอน by part ด้วย อันนั้นชิปหายนะครับเออน้องต้องไป <laughs> น้องน้องก็น่าจะต้องไปลองดูครับว่าโจทย์เขา ถาม by part หรือโจทย์เขาถามเอ่อ integral ไม่จำกัดเขตแบบธรรมดาทั่วไปนะครับหรือว่าอาจจะมีวงเล็บอยู่ท้ายข้อว่าจงใช้ by part ห้ามเอ่อห้ามคูณกระจายนะครับก็ก็สู้ๆก็แล้วกันนะครับเออพี่ผ่านมาแล้วนะครับนะก็นับว่าเป็นโชคดี มากๆแล้วนะครับที่พี่ผ่านแคลมาได้แล้วนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ คูณไปก่อนนะครับแล้วน้องก็ integrate ตามสูตรเลยนะครับเนี่ยก็ตามเดิมเลยเนาะที่เราเคยเรียนกันมานะครับข้อนี้ก็ปกตินะครับน้องก็แค่จับเอา x ยกกำลังสองเนี่ยไป ไปหารตลอดใช่ป่ะคือสมบัติของการเอ่อเนี่ยเนี่ยคือตัวเศษเนี่ยมันลบกันใช่ไหมครับมันมีลบกับบวกเนาะซึ่ง การหารเนี่ยสามารถแจกหารได้หมดทุกก้อน นะครับเนี่ยน้องก็แค่เอา x ยกกำลังสองเนี่ยไปแจกหารทุกก้อนนะครับน้องก็จะได้ออกมาเป็น เราก็จะได้ออกมาเป็นสิ่งที่มันสวยงามเนาะ นะครับถึงแม้ว่า ห้าคูณ x ยกกำลังลบสองเนี่ยมันจะมันจะยกกำลังติดลบใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดเป็นผลผลผลคูณกับผลหารนะครับถ้าน้องไปเจอแบบนี้ในเรื่อง by part เนี่ยก็น่าจะต้องใช้ by part ในการทำนะครับอะไรนะ u u u diff v ลืมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำชีตแล้วก็เดี๋ยวความทรงจำน่าจะรื้อฟื้นเองนะครับ <laughs> นะก็พี่คิดว่าถ้าสมมุติว่า กระแสตอบรับดีนะครับ เดี๋ยวเราได้เจอกันในแคลสองอย่างแน่นอนนะครับ อ่าดังนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ไม่ต้องรู้จักพี่หรอกนะครับ <laughs> เออช่วยช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ โอเคไหมอ่านะครับ อ่ะข้อสี่นี้เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนเนาะมันมีสูตรนะครับในการในการ integrate นะครับ ถ้าน้อง integrate ถ้าน้อง diff sin เนี่ยมันจะได้ cos ถูกไหมแต่ถ้าน้อง integrate sin มันจะได้ลบ cos เนาะ เออซึ่งมันอาจจะต้องจำสลับกันเอ่อสลับกันนิดหนึ่งนะครับ โอเคไหมครับ พี่เริ่มพูดแล้วลิ้นพี่พันแล้วอะ่ะเออนะ โอเคนะครับ ลองดูครับข้อนี้บ้างครับ ข้อนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะ ไม่มีพื้นฐานที่ดีพอนะครับ เวลาเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้เนี่ย root เนี่ยครับ ถ้าเราจะแปลงมันเป็นยกกำลังเนี่ย มันก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วนห้านะครับ ใครที่ยังไม่คล่องเนี่ยสามารถไป ฝึกได้ทบทวนเองได้ นะครับ ซึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยเราแปลงมันเป็น x ยกกำลังเศษสองส่วนห้าปุ๊บ ก็ integrate แบบเดิมเลยครับ ง่ายๆเลยแบบเดิมๆเลย โอเคปะ อ่ะ ข้อนี้ครับ ข้อนี้ทำยังไงเอ่ย ข้อนี้ทำยังไงนะครับ ข้อนี้ทำยังไง อ่า ข้อนี้เขาใช้ การสลับค่านิดหน่อยครับ ข้อนี้มันต้องใช้การสังเกตอะนะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาใช้ลักษณะที่เรียกว่า u sub นะครับ u sub ก็คือการแทน มันเป็นเทคนิคการ integrate นะครับ ซึ่งมันไม่อยู่ในหัวข้อนี้นะทำไม พี่ถึงใส่มันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ไม่อยู่ในหัวข้อนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าเทคนิคการ integrate นะครับ จะอยู่ในหัวข้อต่อไป นะซึ่งเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า u sub นะครับ อ่า นะครับ ก็คือการแทนเป็น u นะครับ ซึ่งซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราค่อยย้อนมาก็แล้วกันนะครับ เออ พี่ไปเอาข้อนี้มาใส่ได้ยังไงวะ นะครับ ขออนุญาตเนาะ โอเค เดี๋ยวสองข้อนี้ครับ เราค่อยย้อนกลับมาพร้อมกับตรีโกณนะครับ พร้อมกับตรีโกณเนาะ เดี๋ยวตรีโกณน่าจะต้องสร้างเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เป็นคลิปคลิปหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เหรอ อันนี้ทำยังไงอะนะครับ อันนี้ก็ดึงออกมาใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องใช้ u sub เหมือนกันครับ อันนี้ก็ต้องแทนค่า u เหมือนกันครับ ตรงนี้ครับ ตรง e ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ เราจะต้องแทน u เนี่ยเป็น สาม เอ็กซ์ ครับ อ่า เราต้องแทน u เป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะสอบตอน final หรือเปล่า น่าจะสอบตอน final นะครับ อาการคือเขาจะเรียกว่าการแทนค่าเนาะ อ่ะไม่ไม่ไม่การแทนที่ด้วย u ครับ การแทนที่ด้วย u เป็นเทคนิคการ integrate อย่างหนึ่ง นะครับ เป็นเทคนิคการ integrate อย่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเทคนิคการ integrate อย่างหนึ่งนะครับ ก็เราก็จะมองเป็น เอ่อ u เนี่ยเป็น x ยกกำลังสองบวกสี่ไปเลยนะครับ คือหลักการอันนี้เนี่ยก็ u sub อีกเหมือนกันครับ ถ้าน้องเนี่ยเรียนไปถึงเรื่อง u sub เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาก็แล้วกันนะครับ ข้อนี้มันก็คือ u sub ครับ ก็คือการมองเป็นตัวส่วนครับ แต่การมองเป็นตัวส่วนเนี่ยไม่ได้ง่ายแค่นั้นครับ พอเราได้เอ่อพอเราแก้แล้วใช่ไหมนะครับ เราก็จะได้เป็น du ไม่ไม่ไม่เรา diff ทั้งสองข้างใช่ป่ะ พอเรา diff ทั้งสองข้างเนี่ยฝั่งซ้ายครับได้เป็น du ฝั่งขวาครับเราจะได้ สอง เอ็กซ์ เนาะ แล้วก็เนื่องจากว่าเราเอ่อเรา diff เทียบ x เนี่ยนะครับ คือเรา diff เทียบ x นะ อ่ะ ขออนุญาตสอนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือเรา diff เทียบ x ใช่ไหมครับ เรา diff เทียบ x จริงๆ พี่ต้องใช้เมาส์ปากกานะเนี่ย แต่ช่างมัน โอเค อันเนี้ยเรา diff เทียบ x นะ มันก็จะได้ du by dx เท่ากับเท่าไหร่ สอง เอ็กซ์ แล้วน้องก็ย้าย dx ขึ้นไปนะครับ อ่ะ เราก็จะได้เป็นสมการนี้มา ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปเนาะ ก็คือถ้า คือ คือในชีตเนี่ยเขาจะใช้การคูณเข้าไปให้มันเหมือนก้อน ก้อน ก้อนด้านบนเนาะ แต่จริงๆอาจจะไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราคูณ สาม เข้าไปทั้งสองข้างใช่ป่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนไอ้ตัวบนเนี่ยเป็น สาม du ได้นะครับ แล้วก็ก้อนล่างเนี่ย เนื่องจากว่าเราให้มันเป็น u ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย การคิดของเราเนี่ยมันก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับที่สำคัญมากแล้วพี่ไม่ได้ใส่มาเนี่ยนะครับ ก็คือการ diff เอ้ย ก็คือการ integrate ของ หนึ่ง ส่วน u du นะครับ หรือ integrate หนึ่ง ส่วน x dx เนี่ย ก็จะได้เอ่อ log ของ absolute x นะครับ log ของ absolute x นะครับ ab ของ เอ้ย log ของ ab x นะครับ log ของ ab x โอเคไหมครับ โอเคนะ ดังนั้นไอ้พวกนี้เนี่ยเรียกว่าการแทนที่ด้วย u นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้สอนเลยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะให้น้องๆเนี่ยเห็นภาพไปก่อนเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไปก่อนนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราก็ค่อยมาว่ากันนะครับ เหมือนเดิมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ Pixelmath แล้วก็ตัวพี่เองด้วยนะครับนะ หากอยากจะรับชมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อนะครับ รบกวนช่วยคอมเมนต์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม อ่ะ สู้ๆครับ ชาวอินเทอร์เนียทุกคนนะครับ ไว้เจอกัน สวัสดีครับ